ในตอนที่แล้วของคุยเฟื่องเรื่องสามก๊กของอ้วนเสี้ยวเนี่ยผมพูดเหมือนกับอวยอ้วนเสี้ยวเลยนะว่าเฮ้ยเขาทำดียังไงเขาใช้สิ่งที่ตัวเองมีให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้ยังไง ในตอนนี้ครับคุณผู้ชมผมจะมาพูดถึงหนึ่งข้อเสียของอ้วนเสี้ยวในระหว่างเหตุการณ์นี้สองความผิดพลาดของอ้วนเสี้ยวที่อ้วนเสี้ยว ไม่ควรปล่อยให้ผิดพลาดและสามครับ ปัญหาความสัมพันธ์ระหว่างคนตระกูลอ้วน เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับเรามาฟังเรื่องราวของอ้วนเสี้ยวในตอนนี้กันเลยดีกว่า เพื่อนำบทวิเคราะห์และความผิดพลาดของเขานั้น ไปป้องกันไม่ให้เกิดกับชีวิตของพวกเรากับตอนที่มีชื่อว่า ยอดขุนพลอ้วนเสี้ยวผู้ยิ่งใหญ่ ไฉนใจโลเล ไปชมกันเลยครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงคุยเฟื่องเรื่องสามก๊กกับผม Coach Krit กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมก็พูดตามตรงครับคุณผู้ชมว่าอ้วนเสี้ยวเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวละครที่มีเสน่ห์มากๆไม่ใช่เขาไม่ใช่เพราะว่าเขาประสบความสำเร็จที่สุดแต่เพราะว่าความผิดพลาดของเขานั้นเป็นความผิดพลาดพื้นๆง่ายๆ basic basic ที่ทุกคนนี่ควรจะประสบความสำเร็จ ควรจะป้องกันได้แต่ทำไมอ้วนเสี้ยวป้องกันไม่ได้ เยอะทำไมยอดคนผู้นี้ผู้ที่ปกครองมณฑลถึงสี่มณฑลไม่ว่าจะเป็นกิจิ๋วอิวจิ๋วเป็งจิ๋วและเซงจิ๋วถึงได้ขาดคุณสมบัติพื้นฐานในการเป็นผู้ยิ่งใหญ่ในแผ่นดินทำไมตัวเต็งอันดับหนึ่งของผู้ปกครองแผ่นดินจีนถึงได้พ่ายแพ้ไปในภายหลัง ผมจะมาเจาะลึกให้คุณผู้ชมฟังในช่วงนี้ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยครับเพียงแต่ว่าหากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กับ Channel ด้วยที่สำคัญครับอยากฟังเรื่องราวของใครหรือว่าได้ข้อคิดอะไรเนี่ยพิมพ์ไว้ในช่อง Comment ได้เลยครับผมจะไปตอบทุกๆ Comment เลยสำหรับตอนนี้ไปฟังเรื่องของอ้วนเสี้ยวกันเลยดีกว่าครับในตอนที่แล้วเนี่ยผมจะโฟกัสที่เรื่องราวระหว่างอ้วนเสี้ยวกับกองซุนจ้านใช่ไหมครับ ระหว่างทางเนี่ยจริงๆอ้วนเสี้ยวก็ไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์กับกองซุนจ้านอย่างเดียวนะครับแต่มีปฏิสัมพันธ์กับขุนศึกต่างๆในแผ่นดินด้วยผมจะเริ่มเริ่มไล่ให้คุณผู้ชมได้ฟังกันเพื่อที่คุณผู้ชมจะได้เข้าใจตัวละครอ้วนเสี้ยวมากขึ้นเริ่มต้นจากโจโฉเลยครับ โจโฉเนี่ยก็มีฐานอำนาจอยู่ที่กุนจิ๋วเป็นมณฑลมณฑลหนึ่งในขณะที่อ้วนเสี้ยวตอนนั้นเรียกได้ว่าเป็นผู้ยิ่งใหญ่แห่งกีจิ๋วแล้ว โจโฉเนี่ยทำสัญญาไม่รุกรานกันครับระหว่างตัวเองกับอ้วนเสี้ยวด้วยอาศัยความเป็นเพื่อนเก่าแก่ มีอยู่เหตุการณ์หนึ่งครับที่ ทั้งอ้วนเสี้ยวแล้วก็โจโฉเนี่ย มีสิทธิ์มากๆครับที่จะ ไขว่คว้าโอกาสนี้เอาไว้ได้เรียกได้ว่าหากอ้วนเสี้ยวไขว่คว้าโอกาสนี้ได้เนี่ยตัวเขาครับก็คงจะกลายเป็นผู้ปกครองแผ่นดินจีนไปแล้วแต่โจโฉยังดันคว้าโอกาสนี้ได้ถามว่าโอกาสนี้คืออะไร โอกาสที่ผมพูดถึงนี้ก็คือโอกาสที่ฮ่องเต้นั้นกำลังหลบหนีลิฉุยและกุยกีนั่นเอง หลังจากที่ตั๋งโต๊ะตายไปครับอำนาจทั้งหมดก็ตกไปเป็นของอ่องอุ่นซึ่งก็เป็นพ่อตาของลิโป้แต่หากคุณผู้ชมได้ฟังคุยเฟื่องเรื่องสามก๊กของลิโป้มาแล้วเนี่ยจะพบครับว่า อ่องอุ่นนั้นถูกลิฉุยกุยกีลูกน้องของตั๋งโต๊ะนั้นโค่นอำนาจแล้วก็ลิฉุยกุยกีเนี่ยก็กุมตัวฮ่องเต้เอาไว้ ในขณะที่ลิฉุยกุยกีกุมตัวฮ่องเต้อยู่ครับเหล่าลูกน้องคนสนิทแล้วก็ขุนนางที่จงรักภักดีเนี่ยต่างก็พาฮ่องเต้หนีออกมาจากเขตอิทธิพลของสองคนนี้ทีนี้เนี่ยถ้าพูดกันตามตรงครับ เขตอิทธิพลของลิฉุยกุยกีเนี่ยอยู่ใกล้ อ้วนเสี้ยวซะยิ่งกว่า โจโฉอีกแต่อ้วนเสี้ยวเลือกที่จะมองข้ามสิ่งเหล่านี้ไปโดยคิดว่าการศึกระหว่างตนกับกองซุนจ้านนั้นสำคัญกว่า ถามคุณผู้ชม คุณผู้ชมว่าระหว่างได้ครอบครอง เมืองเมืองหนึ่งเอาชนะขุนศึกคนหนึ่งกับ สู้ตั้งรับไม่ออกศึกแล้วใช้กำลังทหารไปรักษาตัวฮ่องเต้มาอยู่ใต้อำนาจของตัวเองคุณผู้ชมว่าสิ่งไหนคุ้มค่ากว่ากัน คำตอบก็คงง่ายๆครับฮ่องเต้คือหัวใจของแผ่นดินการครอบครองฮ่องเต้ก็ไม่ต่างจากถืออำนาจของแผ่นดินไว้แล้วครึ่งหนึ่ง อ้วนเสี้ยวกลับมองไม่เห็นถามว่าทำไมเขามองไม่เห็นคุณผู้ชมถามว่าทำไมเขามองไม่เห็นทำไมถึงได้ปล่อยโอกาสงามๆนี้หลุดมือไปหาโจโฉ คำตอบก็ง่ายดายเลยครับ อ้วนเสี้ยวนั้นเป็นคนที่ มองข้ามจุดที่เล็กที่สุดไปเสมอ เขาเป็นคนที่คิดอะไรชั้นเดียวครับได้ตัวฮ่องเต้ได้ตัวแล้วไงก็ได้ฮ่องเต้มาครอบครองคุ้มกันฮ่องเต้ไม่ได้มีอำนาจกลับกันสู้กองสนจ้านยึดเมืองปักเป๋งสร้างฐานอำนาจซื้อใจประชาชนย่อมคุ้มค่ากว่า อ้วนเสี้ยวเป็นคนที่คิดอะไรชั้นเดียวแต่จะโทษเขาก็ไม่ได้ครับเพราะว่าชีวิตวัยเด็กที่ทุกอย่างมันดูง่ายไปหมดจึงทำให้อ้วนเสี้ยวกลายเป็นคนที่คิดอะไรชั้นเดียวขนาดตอนนำกองกำลังสิบแปดของเมืองยังคิดชั้นเดียวเลยครับว่าเฮ้ยถ้าเราเอากำลังทหารมาทั้งหมดเนี่ย เมืองเราเขตอิทธิพลเรามีภัยแน่เลยส่งขุนศึกของเราไปป้องกันดีกว่ามากองกำลังสิบแปดหัวเมืองมาเป็นหัวหน้าก็นำทหารมาไม่ต้องเยอะเดี๋ยวทหารคนอื่นรบเอง คิดอะไรชั้นเดียวไหมล่ะคุณผู้ชม อ้วนเสี้ยวเป็นเจ้าแห่งการคิดชั้นเดียวมากๆครับคุณผู้ชมจึงทำให้พลาดโอกาส คุ้มครองฮ่องเต้มาอยู่ที่เขตอิทธิพลของตัวเอง ทำให้โจโฉที่มีฮ่องเต้อยู่ในมือเนี่ยทำสัญญากับม้าเท้งครอบครองดินแดนต่างๆที่ยังจงรักภักดีต่อพระเจ้าเฮียนเต้อยู่แล้วก็ส่งผลให้ฐานอำนาจของโจโฉที่ควรจะมีแค่กุนจิ๋วนั้นเริ่มมั่นคงแล้วก็แข็งแกร่งขึ้น คุณผู้ชมว่ามันเป็นเพราะอะไร อ้วนเสี้ยวเป็นคนที่คิดชั้นเดียวครับอีกอย่างหนึ่งครับความผิดพลาดของอ้วนเสี้ยวก็คือความสัมพันธ์ของตระกูลอ้วน แม้อ้วนเสี้ยวและอ้วนสุดจะเป็นทายาทสายตรงสองคนสุดท้ายของตระกูลอ้วนแต่ความสัมพันธ์ระหว่างพี่น้องนั้นเรียกได้ว่าตกต่ำอย่างถึงที่สุดครับ อ้วนเสี้ยวเนี่ยเป็นพี่ชายเป็นพี่ใหญ่ดูโดดเด่นดูยิ่งใหญ่ดูแบบโอ้โหนี่ I am the best ผมคือผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดแต่อ้วนสุดล่ะคุณคิดสภาพเด็กน้อยคนหนึ่งที่ต้องเติบโตมาภายใต้เงาของพี่ชายไม่ว่าจะทำดีขนาดไหนก็ไม่มีทางที่จะเทียบบารมีพี่ชายได้ไม่ว่าจะยิ่งใหญ่สักเพียงใดคนก็จะต้องนึกถึงพี่ชายของตนเองก่อนเสมอคุณว่าสิ่งนี้มันเป็นยังไง มันเป็นปัญหาของถ้าพูดตามตรงนะลูกคนรวยทุกคนน่ะ ลูกคนรวยทุกคนมีปัญหานี้หมดอ่ะพี่น้องทะเลาะกันเองแย่งสมบัติก็บอกว่า น้องต้องอยู่ภายใต้เงาของพี่หรือไม่ก็พี่สู้น้องไม่ได้แต่กรณีของอ้วนเสี้ยวเนี่ยเป็นกรณีแรกก็คืออ้วนเสี้ยวนั้นยิ่งใหญ่จนอ้วนสุดเทียบไม่ถึง ส่งผลให้อ้วนสุดต้องการจะพิสูจน์ตัวเองและการพิสูจน์ตัวเองของอ้วนสุดนั้นก็คือการ เอาตราหยกที่ซุนเซ็กให้มาเนี่ย มาประกาศตัวว่าตนนั้นครอบครองตาหยกแผ่นดินและจะเป็นฮ่องเต้ของแผ่นดิน คุณผู้ชมก็คิดดูสิ ความสัมพันธ์ในครอบครัวของอ้วนเสี้ยวกับอ้วนสุดแย่มากแต่ถามว่ามันแย่ตั้งแต่ตอนไหนล่ะ ถ้าคุณผู้ชมจำได้เนี่ยในกองกำลังสิบแปดของเมืองครับ ความสัมพันธ์ระหว่างอ้วนสุดกับอ้วนเสี้ยวเนี่ยอ้วนเสี้ยวไม่ใช่ไม่รักน้องนะอ้วนเสี้ยวรักน้องมากแต่ไม่เคยเคลียร์ใจกับน้องแม้แต่ครั้งเดียว ทำอะไรไม่ปรึกษาไม่พูดคุยอันหนึ่งครับอาจจะเป็นเพราะว่าฐานอิทธิพลอยู่ห่างไกลกันก็ได้ฉะนั้นความผิดพลาดของตระกูลอ้วนเนี่ยก็คือเรื่องภายในของครอบครัวที่มันไม่มั่นคงนั่นเองและเรื่องที่สามความผิดพลาดสุดท้ายของอ้วนเสี้ยวครับที่ เรียกได้ว่าเป็นจุดสำคัญมากๆจุดสำคัญหนึ่ง ก็คือความผิดพลาดที่อ้วนเสี้ยวนั้นระดมปราดมาทั่วทั้งแผ่นดิน ตอนที่แล้วผมยังบอกคุณผู้ชมอยู่เลยว่ามันเป็นจุดแข็งของอ้วนเสี้ยวแล้วทำไมวันนี้ตอนนี้มันถึงเป็นจุดอ่อน อ้วนเสี้ยวนั้นเป็นคนที่อย่างที่ผมบอกไปครับเขาเป็นคนโลเลในวันที่เขามีที่ปรึกษาไม่กี่คนเนี่ย มันก็ อะไรที่มีก็ต้องใช้สิ่งนั้นแต่ในวันที่ปราชญ์ระดับสุดยอดของแผ่นดินเป็นสิบสิบเป็นร้อยร้อยคนมาอยู่กับอ้วนเสี้ยวอ่ะ เฮ้อ เขาเขาจะทำยังไงเขาก็ต้องเขาก็ไม่รู้จะเลือกฟังใครเขาก็ต้องเลือกฟังคนที่อวยเขามากที่สุดก็คือติดนิสัยชอบให้คนอวยชอบให้คนเอาใจนั่นเองซึ่งมันก็เป็นปัญหาอย่างหนึ่งของลูกเศรษฐีนั่นแหละครับลูกเศรษฐีไม่ต้องทำอะไรเลยก็มีคนมาชื่นชมมีคนมาเอาใจอยู่แล้วฉะนั้นมันก็เป็นสิ่งที่ติดตัวอ้วนเสี้ยวมาแล้วมันส่งผลให้เกิดอะไรขึ้นครับมันส่งผลให้เราปราชญ์ที่ไม่ที่ทั้งเก่งแล้วก็ไม่ชอบอวยใครเนี่ยทิ้งอ้วนเสี้ยวไปหมดไม่ว่าจะเป็นซุนฮกที่จงรักภักดีต่อราชวงศ์ฮั่นในตอนแรกคิดว่าอ้วนเสี้ยวเนี่ยหากเรารับใช้เข้าไปเขาต้องนำให้แผ่นดินกลับสู่ความสงบสุขแล้วก็คืนอำนาจให้องค์ฮ่องเต้ก็ตัดสินใจแปรพักไปอยู่กับโจโฉซึ่งในตอนนั้นมีฮ่องเต้อยู่ แล้วก็กุยแก่หนึ่งในยอดกุนซือที่กล้าพูดตรงที่สุดกับอ้วนเสี้ยวก็ตัดสินใจทิ้งอ้วนเสี้ยวไปเช่นกันเพราะรู้สึกว่าอยู่กับชายคนนี้ไปก็ไร้ซึ่งอนาคตเพราะตัวกุยแกนั้น ไม่ชอบอวยใคร ใช้คำนั้นเลยก็ว่าได้และนี่แหละครับคือเรื่องราวความผิดพลาดของอ้วนเสี้ยวขณะที่ครอบครองกี่จิ๋วถ้าให้เปรียบเทียบก็เหมือนอ้วนเสี้ยวเนี่ยกำลังจะสร้างตึกระฟ้าสร้างหอคอยงาช้างสูงจรดดวงดาว ทว่ารากฐานนั้นช่างอ่อนแอยิ่งนัก อย่างนี้อย่างนี้เนี่ยก็มีเพียงแค่สิ่งเดียวที่หอคอยนี้จะเป็นได้ครับก็คือเป็นหอคอย ที่รอวันพังทลายนั่นเอง เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับเรามานำสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากตอนนี้มาวิเคราะห์ไปใช้กับชีวิตเรากันเลยดีกว่าถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับตอนนี้ผมเชื่ออย่างหนึ่งครับว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยไม่ใช่คนที่เกิดมามีพร้อมทุกอย่างแต่เป็นคนที่ขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งเสมอไม่ว่าคนคนนั้นจะมั่งมีเงินทองหรือคนรับใช้ connection ฐานอำนาจมากขนาดไหน ก็ไม่มีทางครับคุณผู้ชมที่คนคนนั้นจะมีพร้อมทุกอย่างอ้วนเสี้ยวเป็นตัวอย่างที่ดีเขาเป็นคนที่เกิดมามีทุกอย่างของจริง ไม่ค่ะมีทุกอย่างของเขาเป็นคนที่เกิดมามีทุกอย่างของจริงแต่สิ่งที่เขาขาดครับก็คือความมั่นใจในตัวเองเขาเป็นคนโลเลเป็นคน ติดหรูเป็นคนไฮโซ ซึ่งถ้าพูดตามตรงสิ่งเหล่านี้ไม่เป็นปัญหาของคนทั่วไปเลยโจโฉอ่ะโคตรของความไม่ไฮโซเลยนะคุณผู้ชม ปากกัดตีนทีบอะจากหลานขันทีอะขึ้นมาเป็นสมุหนายกอะ ไม่ติดดินเลยนะคุณผู้ชมคือแบบ ไม่ไม่มีความแบบไม่มีความถือเนื้อถือตัวเลย ตอนที่จะไปรบกับอ้วนเสี้ยวถึงขนาด ตัดผมตัวเองอะ เพื่อประกาศว่าผู้ใดก็ตามแต่ที่ทำผิดอาญาทัพต้องโดนตัดหัว คือถึงขนาดนั้นหรือยังเล่าปีเนี่ยเล่าปีไม่มีสิ่งนี้เลยคุณผู้ชมคือแบบเกิดมาคือติดดินใช้ชีวิตสานรองเท้าฟางขาย มีพี่น้องก็ละหกละเหเล่ร่อนเป็นเจ้าเมืองเจ้ามณฑลก็ต้องพ่ายแพ้เสียมณฑลให้กับผู้อื่นคือแบบ โอ้ชีวิตเล่าปีเนาะ อ้วนเสี้ยวไม่เคยประสบสิ่งหนึ่งครับในชีวิต นั่นคือความลำบาก อย่างที่ผมบอกครับความลำบากความเจ็บปวดความล้มเหลวสอนคนได้ดีกว่าความสำเร็จอยู่ร่ำไปอ้วนเสี้ยวเกิดมาเหมือนคนที่ไม่เคยล้มเมื่อเขาไม่เคยล้มเขาจึงไม่เคยเรียนรู้ที่จะลุกด้วยตัวเอง ไม่เหมือนกับเล่าปี่ที่ต้องล้มลุกคลุกคลานไม่เหมือนกับโจโฉที่เจอหินก้อนใหญ่มาสกัดให้ต้องหน้าความมัมตลอดอ้วนเสี้ยวครับจึงไม่เคยล้มหากคุณผู้ชมได้ฟังตอนนี้อยู่เนี่ยผมจะบอกคุณผู้ชมเลยครับว่าหากคุณผู้ชมมีลูกนะหากคุณผู้ชมมีลูกมีลูกน้องคนรู้จักที่อยากปั้นเขาหรืออยากช่วยเหลือใครเนี่ย บางครั้งเราก็ต้องปล่อยให้เขาล้มปล่อยให้เขาลุกขึ้นด้วยตัวเองโดยที่ตัวเรานั้นเป็นเหมือนกับที่ปรึกษาที่รอคอยดูแลหัวใจของเขาแม่เขาล้มไปแล้วลุกขึ้นมาไม่ได้แม่เขาล้มลงไปแล้วเจ็บมากเกินไป คอยประคับประคองเขาให้ไปสู่เป้าหมายและความสำเร็จ นี่คือสัจธรรมข้อหนึ่งของชีวิตและหากคุณผู้ชมรู้ตัวดีว่าเป็นเหมือน อ้วนเสี้ยวเนี่ย บางครั้งครับสิ่งที่จะทำให้คุณก้าวหน้าและเติบโตในชีวิตก็คือความล้มเหลว คุณต้องกล้าก้าวเดินออกมาเปรียบเสมือนคนโบราณที่บางครั้งส่งลูกหลานของตนเองไปศึกษาที่ต่างเมืองต่างนคร บางครั้งคุณก็ต้องกล้าก้าวออกมาจากกรอบที่ขังชีวิตคุณไว้ บางครั้งคุณอาจจะล้มคุณอาจจะเจ็บคุณอาจจะร้องไห้ แต่สุดท้ายสิ่งเหล่านั้นนั่นแหละครับคือสิ่งที่จะหล่อหลอมคุณเป็นความแข็งแกร่งเป็นประสบการณ์ที่ต่อให้มีอาจารย์ระดับขงเบ้งทั้งสิบคนมาสอนคุณ คุณก็ไม่สามารถเรียนรู้ได้เพราะอาจารย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต ก็คือความล้มเหลวนั่นเอง นั่นคือข้อคิดสำหรับเรื่องการเลี้ยงดูแล้วก็นิสัยส่วนตัวของอ้วนเสี้ยว อีกเรื่องหนึ่งครับ ก็คือเรื่องครอบครัว หาก คุณมีครอบครัวสิ่งที่สำคัญที่สุดครับคือการหันหน้าเข้าคุยกัน มันคือการเปิดใจมันคือการเข้าใจมันคือการรับฟังมันคือ มันคือการ อยู่ด้วยกันในฐานะครอบครัว ครอบครัวที่ดีไม่ใช่ครอบครัวที่ใหญ่กว้างใหญ่ไพศาลหรือว่า เก่งกาจกันคนละด้านแต่เป็นครอบครัวที่หากวันหนึ่งต้องมานั่งกินข้าวกันแล้วมีความสุขกินข้าวกันด้วยรอยยิ้ม ไม่กดข่มใครไม่แขวะไม่แซะใครแต่ทุกคนในครอบครัวยินดีที่จะช่วยเหลือส่งกันและกันไปข้างหน้า นั่นแหละครับคือคำว่าครอบครัว น่าเสียดายครับที่อ้วนเสี้ยวกับอ้วนสุดไม่มีสิ่งนี้ แต่คุณผู้ชมไม่ใช่อ้วนเสี้ยวกับอ้วนสุดหากคุณผู้ชมมองไปรอบตัวแล้วพบเจอคนในครอบครัวที่คุณรัก บางครั้งอาจจะถึงเวลาครับที่เราต้องมานั่งจับเข่าคุยกับเขาเรียนรู้ที่จะเข้าใจเขาให้มากขึ้นและที่สำคัญครับ ยินดีที่จะส่งเสริม support เขาในสิ่งที่เขาต้องการ นี่แหละครับคือเนื้อหาทั้งหมดสำหรับตอนนี้ หากคุณผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็กดไลค์กด subscribe กับ Channel ด้วยที่สำคัญครับ Comment หากคุณผู้ชมคิดว่าตอนนี้มีประโยชน์อยากฟังเรื่องของใครหรือมีข้อคิดเห็นอะไร พิมพ์มาไว้ในช่อง Comment ได้และอีกอย่างครับหากคุณผู้ชมรู้จักกลุ่มสามก๊กกลุ่มไหนเนี่ย ฝากคลิปของผมไปในกลุ่มเหล่านั้นด้วยนะครับ <laughs> จะได้ให้คนเนี่ยได้ข้อคิดดีๆเหล่านี้มากขึ้นไม่ใช่ว่าศึกษาสามก๊กเพื่อถมถุยเพื่อด่ากันเพื่อบอกว่ากูฉลาดกว่ามึงไม่มีความรู้ประวัติศาสตร์ เปลี่ยนเป็นเอาความรู้ที่เราได้จากสามก๊กเนี่ยมาแบ่งปันกันดีกว่า อ่าโอเคครับสำหรับตอนนี้ผม Coach Krit คงต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนจริงๆครับที่ติดตามชมมาถึงตอนนี้สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ